เฮ้ย มื้อนี้คันเหยื่อบ่มานี่มื้อแลงเฮาสิกินหยังบัดนี้
โอ้โหสร้างที่ซอกแล้วนี่
ไปซอกเอาวะ
อ๋อนั่งอยู่นี่แหละ
นั่งถ่ายอยู่นี่เลยเนาะ
Okay.
เฮ้ยเหยื่อมา อย่าให้มันพลาดมัน หยุดนี่คือการปล้น
เอาโทรศัพท์มา
เอาเงินมาถ้าบ่อยากตายนะเอามา มีหยังได้อยู่ในตัวหั่น ไว้ไว้ไว้ถ้าบ่อยากตายมีหยังได้
ฮัลโหล
เอามาเอามาหมดถ้าบ่อยากตาย
มึงมึงอยากลมน้ำ
ฮัลโหล
เอาบักนี้ตัวโดนตายแต่ว่า เอาแล้วได้นี่ อู้กูเมื่อยแล้วกูสินั่งท่ามัน ตัวโดนตายแต่ว่าบักนี้ ไว้แม่อยากกินข้าวได้นี่คิวมานั่งท่า ไม่คือไปโดนแท้
ขอโทษขอโทษลมดน
ลมน้ำไผ่โดนแท้ฮะ
ขอโทษขอโทษลมดน
อยู่ในตัวมีหยังได้หั่นน่ะเอามาหมด
มีเงินกระเป๋านึง
เอามา เอามา
เบิดทำนี่เหรอวะ
แล้วอย่าเฮ็ดให้ค่อยเด้อเออหมดแล้วหมดแล้วอย่าเฮ็ดให้ค่อยเลย อย่าทำให้ค่อย มาเทื่อเดียวก็ถึกปล้นครับเงินสิจ้างรถเมืองก็บ่มีแล้วนี่ เสี่ยวเบิ่งโทรศัพท์ให้กูได้ดูจักมันเป็นหยังคอมมิตแท้
ไปมึงดู
ก็เห็นปกติดีบ่เห็นเป็นหยัง
มันสิปกติจังได๋ ของคนอื่นล่ะดังตุ้งๆติงๆอยู่ทาง Messenger ทาง WhatsApp บัดของกูละมิดจ้อยอยู่
โอ้ยเสี่ยว ที่มันบ่ดังบ่มีหยังแจ้งเตือนน่ะเป็นนำมึงบ่มีคนเต้นหา มึงน่ะบ่มีคนลมนำ มึงนั้นบ่มีแฟนเป็นนำมึงขี้ร้ายมึงเข้าใจบ่
แล้วเป็นหยังมึงก็รู้ว่าเป็นนำกูบ่มีแฟน
เอ้าเป็นหยังคือบ่ฮู้นะ กูก็บ่ต่างจากมึง
มันคือเป็นจังซี้ บ่มีไผอยากลมเฮาเลย
บ่เป็นหยังเสี่ยว ถึงเฮาจะบ่มีแฟนน่ะเฮาก็ยังมีพัดลมเสี่ยว
งั้นก็ได้บ่เสี่ยว
ได้ได้ได้จะบ่ได้
อ่ะซั่นกูสิเมือไปหาพัดลมกูก่อนซั่นน่ะ
โอเคโชคดีเสี่ยว
อ่า ได้ยินอยู่ อ่าจังได๋หัวหน้าสบายดีบ่นี่
โอ้กูบ่ค่อยสบายดีปานใดแน่นี่เจ็บท้องแต่มื้อเช้าว่าสิมาเข้าห้องน้ำนี่แหละนี่
อ่าแล้วหัวหน้าปีนี้หาสิกินเลี้ยงอยู่ไสนี่
ไม่ก็สิกินอยู่ไสก็กินอยู่นี่แหละ
อ่าหัวหน้าสิกินอยู่ในห้องน้ำนี่แหละบ่
ไม่หมอนี่ก็สร้างเว้าแท้ไปสิกินอยู่นี่ก็ไปกินอยู่ห้องการมาพุ่นละบ่
อ่าจังได๋หัวหน้าสบายดีบ่นี่
โอ้บ่ค่อยสบายดีแล้วเจ็บท้องแต่มื้อเช้า ไม่หมอนี่ก็สร้างเว้าแท้ไปสิกินอยู่นี่ก็ไปกินอยู่ห้องการมาพุ่นละบ่